ไหนเขาสตาร์ทตรงไหนเนี่ย ฮึ ไม่มีที่สตาร์ทอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยรถไหลรถไหลเฮ้ยเบรกตรงไหนอ่ะเฮ้ยเบรกตรงไหนอ่ะเฮ้ย
จะเก็บพันธุ์มา ดอกดาวเรืองไว้สักหน่อยเนี่ยดอกแห้งๆเนี่ยไว้หวาน เออได้ปลูกหน้าบ้านมันสวยๆอีก
ยายครับสวัสดีครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
ใช่ครับ
วันนี้เป็นไงมั่งลูกที่โรงเรียนสนุกไหมวันนี้เรียน
เหนื่อยมากเลยครับยายทำกิจกรรมทั้งวันเลยเนี่ยหิวก็หิวน่ะ
ถ้างั้นไปหาอะไรกินในครัวไปข้าวเหนียวทุเรียนก็มีลูกยายทำข้าวเหนียวทุเรียนไว้ด้วยอันนี้ของชอบน้องเฟิร์สเลยลูกไป
โอ้จริงเหรอครับยาย
อืมใช่ที่ไปเลยไปไปไปกินเลย
ยายครับยายครับเนี่ยรถใครอะครับ
อ่ะ รถของน้าก็ลูกน้าก็มาเยี่ยมยายทวดอ่ะเขาขี่ซาเล้งมาจากนู่น หมู่บ้านตรงข้ามอ่ะลูกมาเยี่ยมยายทวด
โอ้ยายถูกใจวัยรุ่นจังเลยอ่ะอยากลองขี่ด้วยครับ
เนี่ยลูก ยังขี่รถมอเตอร์ไซค์ยังไม่เก่งนะลูกจะมาขี่ซาเล้งขี่ได้ยังไงอะลูกเนี่ยซาเล้งยังต้องหัดขี่รู้ไหมลูกไม่ใช่นึกจะขี่ก็ขี่ ขี่ไม่ได้ลูกอย่าไปขี่เชียวนะ เออต้องหัดก่อนรู้ไหมอ่ะ
เฮ้ยยายเนี่ยมันก็ใจวัยรุ่นเลยดูสิรถตั้งเท่จะตาย ต้องลองขี่สักหน่อยแล้วนะเราก็ไม่ได้มาบ่อยๆนี่
Okay.
อืม อืมข้าวเหนียวอะไรข้าวอะไรไม่ต้องกินละขี่รถก่อนดีกว่า อยากลองขี่ ไหนเขาสตาร์ทตรงไหนเนี่ย ฮึ ไม่มีที่สตาร์ทอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยรถไหลรถไหลเฮ้ยเบรกตรงไหนอ่ะเฮ้ยเบรกตรงไหนอ่ะเฮ้ยไม่รู้ไม่เคยขับเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยรถไหลโอ้ยมันกดเบรกตรงไหนอ้าวไม่โอ้ โอ้โห โอ้ยโอ้โหโคตรเจ็บเลย จุกด้วยโอ้โห โอ้ยยายครับช่วยด้วยครับ
โอ้ย เนี่ยนี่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 ยายเตือนให้ฟังเห็นไหมดูสินี่นี่เนี่ยเจ็บแล้วเห็นไหม โอ้ยนี่อ่ะเฟิร์สจะไปขี่มันทำไมลูกยายบอกแล้วมันต้องมีการฝึกการหัดก่อนลูกถึงจะขี่เขาขี่มันไม่ได้
อุ้ยอะไรครับยายผมยังไม่ทันได้ขี่เลยรถมันไหลลงมาเองอ่ะ
เนี่ยรถก็เสียหายไหมไม่รู้เนี่ย
โอ้ย
ตัวเราก็เจ็บโอ้ยซนจริงๆเลยเนี่ยเจ็บมากไหมเนี่ยลูกโอ้ยลูกไหวไหม
โอ้ย
ระวังโดนท่อระวังโดนท่อ เนี่ยเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะเฟิร์สขี่มาเองหรือว่ายังไงเนี่ยลูก
มันไหลลงมา
เนี่ยรถจอดบนเนินไงลูกเห็นไหมเรารู้ไม่ได้เท่าทันรถนะลูกยายบอกแล้วอย่ามาขี่
ผมเบรกไม่เป็นน่ะ
อืมไปไม่เจ็บใช่ไหม ช่วยกันไปเข็นรถกลับที่เดิมเพราะยายก็ขี่ไม่เป็นเหมือนกันมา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 เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวทำหัวให้ตรงก่อน
โอ้ เบรกตรงไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บข้าวของให้น้าเขาด้วยสิเนี่ยเสียหายไหมไม่รู้ของเขาเนี่ย เอาเก็บไว้เหมือนเดิม แย่จังเนี่ยน้าดุแน่ๆเลยเฟิร์สเอ้ยเฟิร์ส หนักจังเลย เลี้ยวหัวหน่อยสิเฟิร์สเดินไปทางนู้นสิโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ก่อนโอ้ยตะโพกหักแล้วลื่นรองเท้าลูกดันไว้ก่อนสิรถมันไหล โอ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ไหวแล้วครับยาย
หนักจริงๆเลยเนี่ยซาเล้งบ้าเนี่ยเนี่ยนะก็ดูแย่เลยเฟิร์สเอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย